สวัสดีจ้าพี่น้องเบิ่งพ่อใหญ่เตอเราสิเฮ็ดแนวกินแล้ว เราสิหมักหมูโอ้ยดึงออกมาหลายมันสิตกลงนี่เด้นี่กระปูดเด้นี่โป้งลง โอ้ยเนาะ พ่อใหญ่เตอสิหมักหมูว่าหันพากันไปแมคโครมาพี่น้อง ไปแมคโครมาแล้วสิหมักไว้แล้วเสียวไว้หมัก ไว้หมักหมูเขาจะทำอะไรกินของเขาก็ไม่รู้มันนี่ซื้อแนวกินมาเต็มเลยไปแมคโครหน้าในมาพี่น้องบัดนี้ยายบนก็ได้อันนี้เด้บัดนี้มึงพี่น้อง เบิ่งยายบนได้ ได้อีหยัง น้ำยา น้ำยาตีนไก่ น้ำยาขนมจีนตีนไก่พี่น้อง เดี๋ยวอุ่นก่อนอันนี้คือยายบนบ่ได้เฮ็ดเองเด้อพี่น้องบ่ได้ปรุงบ่ได้ต้มเองปรุงเองเด้แต่ว่าสั่งให้ยายอ้วนนะคะป้าอ้วนแล้วเฮ็ดมาให้ สั่งให้ป้าอ้วนมาเฮ็ดมาให้บัดนี้ก็เลยสิมาอุ่นให้มันร้อนๆแล้วก็สิกินนะพี่น้องนะ อันที่เราเคยเฮ็ดให้ยายบนกินประจำมาล่ะ เดี๋ยวสุกแล้วก็สิเอาเทใส่ตัวนี้ เทใส่หม้อหูตัวนี้ไว้ เสียวกระทะเอาหม้อให้พ่อใหญ่เตอเราได้ตุนของเรา สายไฟบ่เป็นหยังดอกอันนี้อันนี้เพราะว่าอันนี้มันบ่ได้อันนี้มันบ่ได้บ่ได้เฮ็ด ฮ้อนๆกันพี่น้อง บัดนี้ขนมจีนเฮาบัดนี้พี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งผักบัดนี้เบิ่งผักถุงหิวนึงพี่น้องผักถุงหิวนึง เดี๋ยวยายบนสิกิน เพราะว่าบ่กินข้าวเช้าเด้อุ้ยแล้วมันฝดบัวบัวบัวหอมห่วยห่วยพี่น้อง หอมห่วยห่วยเลย ซื้อแนวกินมาคักมาแน่พี่น้องเอ้ยจังไดสิกินเบิด อ้วนแล้วมาอยู่น้ำพ่อใหญ่เตอร์นี่อ้วนแล้ว ผลไม้ ถือกถือกบัดนี้อันอันอันนี้แล้วก็มักนี่แหม่พี่น้องนี่แหม่บักองุ่นองุ่นอัน องุ่นไล่เม็ดนี่แหม่ เบิ่งในถุงนี่นั่น หกสิบเก้าบาทหนึ่งหอดบ่พอเจ็ดสิบบาท แปดขีดกว่า เกือบกิโลนะพี่น้อง ถ้าเราไปซื้อเบิดหลายอยู่มั้งหัน เกือบสองพัน แนวกิน <laughs> นี่น้อง ขนมปังแล้วออกมาจากตู้เย็นแล้วพี่น้องแล้วสิเก็ดกิน อันนี้ก็เป็นเส้นมักกะโรนีโอ้สิเป็นเส้นสปาเกตตี้ เอา คือบ่ได้หยิบอันนั้นออกจากถุงบัดนี่โอ้ปุ่นมีเอาไปตั้งไว้เทิงโต๊ะปุ่น ซื้อส้มน้ำส้มนี่อยากแพงอยู่พี่น้องหาหน่วยเจ็ดสิบบาท แล้วก็ได้ นมไข่ ขนมไข่ขนมอ่าเค้กเค้กกล้วยหอมพี่น้องเค้กกล้วยหอมมาไว้แต่กิน เค้กกล้วยหอมมาไว้แต่กินนั่น กับกาแฟ สี่สิบแปดบาท แต่แนวกินเต็มมาโลดบาดนี้ตายเฮ็ดจังไดยายบนสิบ่อ้วนพี่น้อง ในตู้เย็นเบิ่งดูพุ่นหยัดอือคืออยู่จักมันหยังเป็นหยังพี่น้องโอ้ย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 พ่อใหญ่นี่เรามักเฮ็ดกินอีหลีเราเบิ่ง เราเบิ่งป่านเราสิอยู่เป็นปีๆได้เนี่ยพี่น้องเอ้ยไปพ้ออีหยังไปเฮ็ดอีหยังก็เอามาเอามา เบิ่งดูพุ่น แม่นเดี๋ยวก็ไปแมคโครเดี๋ยวก็ไปบิ๊กซีเบิ่ง โอ้ยตายพี่น้องแล้วเบิ่ง ผลหมากรากไม้ก็เต็มอยู่ข้างนอกพุ่นเจ้าว่าบัวหิมะเจ้าว่าสับปะรดโอ้ย ตายแล้วข่อยอ้วนตายปะนี่ล่ะ โอ้โอ้โอ้ยอันนั้นข่อยกดแล้วพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วพ่อพ่อพ่อน้ำสีแห้งมันสิเข้ม อันนี้ยายบนกับสิเทใส่อันนั้นบัดนี้ นะบัดนี้เตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง เตรียมพร้อมแล้วเรียบร้อยแล้ว ยายบลสิโซ้ยได้บัดนี้เอ้ยพุด ตีนไก่อะ ลูกชิ้นอันใหญ่ๆ เบิ่งผักบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตะออนซ้อนบ่ผักกับพุดนะ ผักมีผักถั่วมี เอาปีหั่นฝอย กะหล่ำหั่นฝอย ผักกาดดอง ขนมเส้นครึ่งกิโล ขนมกินครึ่งกิโลมาบาทนี่พี่น้อง พ่อใหญ่เตอร์ก็เฮ็ดแนวกินของเรายายบลก็สิกินของยายบลในบาทนี่ ไอ้มัก มักไข่ ตีไข่ไปหมักไอ้เฮ็ดสเต็กหมูมั้งจังไดก็บ่รู้แล้ว เอาละกินก่อน ใครกินมัน โอ้ย โอ้ผู้ขาต้องเอาออกทีละเคือง กินบ่เบิดก็อุ่นเอา โอ้ยมันหลายโพด อืมเออ แม่คือหลายแท้พี่น้อง โอ้ย เอายัดเข้าถุงขึ้นคือเก่ากัน ได้ดอกบ่ได้บ่ได้บ่ได้กินไม่หมด นี่เป็นพริกทอด อุ้ย กินเบิดแล้วจังเขาใส่ไม้เนาะพี่น้องว่าบ่ มันบ่เบิดมันสิเสียดาย กูตา You want eat do the with me? โอ้ยหนีกูล่วงโอ้ยเนาะ หนีกูล่วงพอนะ น้องเยอะบนนะ ผู้ท่านว่าจังสัน ใช่ใส่ไปด้วย ชิ้นใส่ไปด้วย กินบ่หมดก็สิอุ่นไว้ตัวเนาะแม่นบ่พี่น้อง คือ ยาย่างขุ่นเด้อ มาบาดนี้ นั่งซุยน้ำกันบาดนี้พี่น้อง พ่อใหญ่เตอเฮ็ดของเราอยู่พุ่นยายบุญก็จะกินของยายบุญอยู่นี่ อืมยอด จีนน้ำยาตีนไก่น้ำยาเลือดลูกชิ้น เผ็ดเด้อพี่น้องเห็นมาขาวๆสีเผ็ดเด่น เพิ่นบ่อนเพิ่นบ่ขั่วพริกบ่ผัดเครื่องแกงก่อนมันก็เลยบ่แดง เอาเรียกว่าถ้ายายบลเฮ็ดนะ ยายบลจะต้องผัดเครื่องแกงก่อนผัดพริกแกงก่อนนะพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ สีขึ้นแบบแดงองตรงนะแต่ว่าบ่บ่เผ็ดเด้ อื้อมันคือกินคักแท้มันคือกินขนาด ยับเข้าไปใกล้กัน เป็นไงไม่เจอว่าหือเพิ่นนะ อืม มันผักแน่เลยเนาะ โอ้ยเห็นจะพุ่งเขาไง นั่งมาดูปลาตอง มาเที่ยวปลาตองเป็นสิบปีสิบปีนั่งบ่เคยไปแมคโครนั่นไง ไปแต่บิ๊กซี ไปบิ๊กซีกับไปอรุณโสม ถ้านั่งไปมันนี่โอ้ยเพิ่นมักอืม ผักก็หันมาผักได้ดีจ้ะ ถามว่าชุดนี้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยบาทพี่น้อง
Yes, no.
หนึ่งร้อยบาท
No baht.
ชุดที่ยายบนสั่งมาเนี่ย
Fifty baht, two baht,
หนึ่งร้อยบาท พอกินบ่บ่ต้องมานั่งเฮ็ดให้เสีย เวลาผักก็บ่ต้องไปย่างหาซื้อให้มัน
no baht,
ยาก
six baht. Yeah. One put. Put, put.
หืม
Six.
เรารู้ผู้เดียวเหรอเจ้า อืม เราหูว่ายายบนมัก หัวปีหั่นฝอย แล้วกินก็เต็มตู้เด้แต่ว่า เราหังมักไปหาหมู่มักไปแบบว่า ไปคุยแล้วก็สั่งกินอยู่ร้านเลยสินะพอซื้อมาก็ยัดตู้ไว้ ก็แล้วกลับแล้วก็ขนไปให้หมู่ แล้วใดเหลือแล้วก็สิขนออกไปให้หมู่ ซื้อมายัดไปเต็ม มื้อนี้บ่เอาไก่ เอาแต่หมู เอาซี่โครงแล้วก็เอา หมูสัน หมูสันนอกสันในน่ะเอามาเฮ็ด ให้สติ๊ก สติ๊กหมู เอาเฮ็ดกินเดียวแล้วก็กินผู้เดียวเดียว แล้วถามยายบนมากินน้ำบ่ ยายบนบอกบ่กิน คันบ่กินแล้วก็เฮ็ดชิ้นเดียว คันมากินแล้วก็เฮ็ดสองชิ้น ยายบนบ่มักหมู วันแล้วก็ไปกินอยู่ร้านหมูแล้วก็กิน สเต็กเนื้อเด้อเนื้อวัว กินบ่เบิด กินบ่เบิดแบ่งห่อมา
Look.
แล้วก็เอามาให้มันเฟด
Da.
เออเอาโชว์โชว์โชว์ โชว์ มาโชว์
One Schnitzel. Wiener Schnitzel.
ฮะ
A Wiener Schnitzel.
อ๋อ
Austria.
อ๋อ and then you put fish แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นพี่น้อง เอาไปใส่ตู้เย็น หมักไข่หมักแป้งหมักแป้งอ่า แป้งขนมปังน่ะแม่เกล็ดขนมปังอ่ะ เขาสิใส่ใส่เกลือ ใส่ไวน์ ใส่พริกป่นหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่อ่า ใส่อย่างล่ะ ใส่ไข่ ตีไข่ลงไปหมักแล้วก็โรยด้วยเกล็ดขนมปังแล้วก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นแป๊บนึงแช่ตู้เย็นสักพักกันละ แล้วเราจังสิเอามาเฮ็ดกินอีกพี่น้องจังสิมาเฮ็ดกินเพราะว่าเห็นเคยเคยเห็นเราเฮ็ด โอเคแล้วกิน แล้วจะเอากิน ก็ Nudeln. Nudeln and Ketchup you want? Huh? เห็นเอา เห็นเฮากินผักนางสะอ่อนได้ป่ะเนี่ย ดูกิน กินผักคือกระต่ายเนาะวะ คือกระต่าย คือแพะ คืองัว
You want this? Huh?
ฮะ
No. I.
อืม นอนยัดบอล ใครเหลืออยู่สิเอาเฮ็ดหยังบ่ แล้วตีใครเดี๋ยว น้ำหมดหลายพี่น้องน้ำกิน กินอีกคาบนึงมันนี่ว่าต้องกินอย่างไรเยอะบุญ กินน้ำกินกินผลไม้ก็โอเคโอเคแล้ว คุณ มักนัดค่ะ ซื้อมาแล้วก็สุกเลยสิเน่าถิ่มสิได้ฟานใส่ตู้ไว้ แล้วก็บัวหิมะ มันนี่ก็ซื้ออัน องุ่นซื้อส้มมาอีก บ่แปลกใจดอกว่าเป็นอย่างเราจัง บ่แปลกใจดอกว่าเป็นอย่างเราจังอ้วนเราจังพุงใหญ่ เรามักเก็บกับข้าวเรามักเก็บอาหาร มักกินเบียร์เพราะว่าบ้านเขากินเบียร์แทนน้ำกินขนมปังแทนข้าว กินขนมปังแทนข้าวกินเบียร์แทนน้ำ อาหารที่ชอบก็คือ หมักไก่หมักหมูหมักเนื้อ เขามากินปลา เขาก็เลยอ้วน โอ้ขอตัวขอให้ลายด้วยพี่น้องเลย เดี๋ยวบนถือกินนี่หยังบุ น้องคนที่หั่นบักอัน กะหล่ำเฮ็ดหยัง หั่นพลอยๆแล้วก็ดองบัก เรามักเรามักดองบักแตงไปสู้หมูกินเด้อพี่น้อง ดองบักแตงไปสู้หมูแก้มเบียร์แก้มเหล้าเด้อ ดองแบบไหนล่ะจี บักแตงกวาเฮา เรามาฝานออกแล้วก็หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นเป็นแว่น ใส่เกลือ ใส่กระเทียม ใส่น้ำส้มสายชู เดี๋ยวเราก็ไปสู้กันกินก็ยังสิแซ่บแห้งค่ะ ยายบนกินกับบ่แม่นแล้วมันบ่แม่นอาหารเฮาเนาะ
ไปแล้ว ไป Du hast es doch
สอนความหลาย อืม น้ำถือกกลิ้นเจ้าของพี่น้อง อืม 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 นางเฮ็ดที่พูดพูดอยู่หั่นละ ผักมันมันงามผัก ผักเขียวเลื่อย เน่าคาสวกเลย ตายแล้วผู้ข้า กินอย่างอื่นได้บ่บัด น้องเอ้ย ผักเหลือเป็นถาด ยาเหลือคือหมอคือหมอ หมอดำน้ำพี่น้อง วันตายแบบนี้ละ กินแล้วก็ไปนั่งเฝ้าเรา ไม่อ้วนซ่ากันตัวบัด กินแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกาย สาใจดีพี่น้อง เรากินน้ำยา น้ำยาขนมจีนนี่แม่ค้า แม่ค้าคนที่ยายบนกินน้ำเหล้าประจำได้นี่ตั้งแต่สมัยอยู่กับพ่อใหญ่บิวยายบนมันมีเวลาเฮ็ด เอาอีการหาเครื่องเนาะเครื่องมันหลายเนาะน้ำยา เอาอีทางมาปะอ้วน มื้อนี้อัน เอาน้ำยาเอาขนมเส้นน้ำยามาส่งในเด้ออันเอาสูตรพิเศษจังซี่ เราอีถามว่าจักบาทเขาว่าร้อยหนึ่งเนาะจัดมาแบบเต็มที่เลยพี่น้อง เขาเป็นคนนั่งสกลพุ่นล่ะ ทางนครพนมพุ่นล่ะ ไม่อยู่นี่โดนแล้วแล้วน่ะ ถ้าลูกก็ต้องมาทำมาหากินมาเข้าโรงเรียนอยู่นี่ มันนี่ เบอร์เล่าน่ะยายบนก็บ่ได้ลบได้บัด กลับไปบ้านเป็นปีแล้วก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนเราก็บ่เปลี่ยนเบอร์ยายบนก็บ่ได้ลบเบอร์เรา พอมาฮอดก็เลยโทรถามโทรถามข่าวกัน เราว่าแล้วเห็ดขายอยู่ เราอยู่ซอยหน้าในผมอยู่ถนนหน้าในผมนี่พี่น้อง อยู่เกาะกาญจนา กาญจนาซอย ซอยหนึ่งบ่ซอยหนึ่งบ่เนี่ยบนอยู่ตอนนั้นนี่บนอยู่อ่า หน้าในซอยสามโคโคนัท โทรให้เรามาส่ง โอ้สุดยอดพี่น้อง ไปอยู่ไสก็ได้กินคือเก่าว่าจะอยู่บ้านเฮาเนาะอยู่ประเทศเฮาเนาะ หั่นหั่นกะหล่ำ กะหล่ำ ต้องพักได้บัดนี้พี่น้อง บ่เหลือเด้อบ่ายผมยังสิกินอิหยังได้อีก กินเพื่อเราเด้อพี่น้องเด้อกินเพื่อเราเด้อ ตอนอยู่น้ำพญาบิวเนาะ ก็เห็นกินตีนไก่ที่บ่ได้ได้แล้วสิถามได้ว่า เป็นอย่างอยู่คือยังกินตีนมันไก่น่ะ เนื้อมันอกมันบ่อึดคือบ่กินแล้วว่ามันบ่ได้กินยากจังซี่ล่ะ ฝรั่งเขาบ่เข้าใจ อืมอวสานบัดนี้พี่น้อง อวสานสำหรับมื้อนี้ ผักหั่นก็เหลือนะคะ ผัก สดก็เหลือ พี่น้อง สุดยอดยอดกฐิน โอ้โอ้โอ้จิกินน้ำได้หรือบ้านี้ เอาสำนีแล้วพี่น้องเด้อยายบลกินเพื่อเด้อเด้อ กินแล้วก็จักสิพากันไปยังไดบ้านนี้เพิ่นยี่ตื่นกินอาหารแล้วก็สิพุละบ้านปะกุล อ่าร้านค้าปะกุล ยายบลนั่นซีบ ชุดกระโปรงไว้สองชุดยังบ่ทันมาส่งอยู่เงินฝากแล้วใบก็สิไปถามข่าวแล้วอยู่มันมาบ่ เนาะเอาซ้ำน้ำก่อนพี่น้อง พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า